สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสรุปเรื่องราว และเรียงไทม์ไลน์ฉากจบทั้งหมดในเกมสยองขวัญที่ชื่อว่า Haunted Property Apartment ผีสิงค่ะ คลิปนี้มีเนื้อหาค่อนข้างรุนแรง และไม่เหมาะสมไม่ควรทำตามนะคะ และเรื่องราวจะเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ เปิดฉากมาที่บริษัทแห่งหนึ่งที่มีชายคนหนึ่งนั่งทำงานล่วงเวลา ยันดึกดื่น ใจนึกคิดจะลาออกทุกวัน แต่ตอนนี้แค่เพียงลำพังเงินเดือน ก็เพียงพอแค่เลี้ยงชีพเดือนต่อเดือนเท่านั้น หัวหน้ามาทักเขาในขณะที่เขาทำงานอยู่ เนื้อหาที่คุยกัน เขาพูดคุยถึงว่าตัวของเขาเอง เขาได้ย้ายมาใหม่ที่บริษัท และได้ตัดสินใจอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ราคาถูก ในราคา 20,000 เยน หัวหน้าผู้มีประสบการณ์ในการเช่าห้องราคาถูกมาก่อน จึงกล่าวเตือน สิ่งที่รบกวนในอพาร์ตเมนต์มันทำให้เขาพักผ่อนไม่ได้เลย เขาจึงย้ายออกก่อนที่สุขภาพเขาจะแย่และเขาก็ยังเตือนอีกว่าที่มันราคาถูกมันต้องมีเหตุและผลของมัน และที่มาที่ไปของมันอยู่เสมอ หัวหน้าจึงอยากให้ตัวเราซึ่งเป็นพนักงานใหม่ให้ออกจากที่นี่ และไปหาที่อยู่ใหม่ดีกว่า เขาเลิกงานและกลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ราคาถูกห้อง 203 เขาเดินขึ้นมาเจอกับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ เจ้าของได้กล่าวทักทายเขาสนทนากันเรื่องตัวเราทำงานดึก และได้ทราบว่าเจ้าของมาเปลี่ยนหลอดไฟในชั้นนี้ ก่อนที่จะมีเสียงรถตำรวจดังขึ้น ตัวเราได้ถามกลับไปว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่นี่หรอ เจ้าของได้บอกว่าช่วงนี้อันตราย เมื่อเร็วๆมานี้เมืองใกล้ๆมีผู้หญิงถูกทำร้าย และยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลย เจ้าของได้ถามคำถาม คุณคิดว่าคนพวกนี้เขาคิดแบบไหนกันหรอ หากเราตอบว่าฉันไม่รู้และจริงๆฉันก็ไม่อยากรู้ด้วย เจ้าของจะทำหน้าไม่พอใจและจ้องมาที่ตัวเรา เจ้าของพูดกับเรา เราพูดถูกแล้ว และพร้อมพยายามเก็บสีหน้า ผู้สนทนาบอกลาอย่างเป็นธรรมชาติ ก่อนที่จะเดินจากไป ทั้งที่สายตายังจดจ่ออยู่กับเรา เราเข้าไปในห้องพัก 203 สักพักก็มีข้อความขึ้นมา จากเพื่อนของเราทาเคชิ ว่าจะมาคุยเล่นกินขนมดื่มแอลที่บ้าน เราจึงหาข้าวกินรอเพื่อนก่อน ทาเคชิ ได้มาถึง พร้อมกับถุงจากร้านสะดวกซื้อ เรานั่งคุยกันที่ห้อง เราได้รู้ว่าทาเคชิมีอาชีพเป็นผู้ช่วยนักสืบ เขาได้ถามเราว่าห้องเป็นไงบ้าง ทำให้เรารู้ว่าตัวเราที่มาอยู่ที่นี่ได้พบเจอกับเหตุการณ์ไฟขาดบ่อยๆ กับได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องข้างๆ ทาเคชิยังบอกอีกว่า ราคาห้องราคาถูกเกินไปไหม ต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอน เราสนทนาคุยเล่นกันสักพัก จนได้ยินเสียงออดหน้าประตู เราออกมาเปิดประตูจึงได้พบกับเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านได้บอกเราว่าเรากับทาเคชิคุยกันเสียงดังมาก เบาๆหน่อยได้ไหม มันทำให้เขารำคาญ เราได้กล่าวขอโทษไปว่าจะระวังตัวให้มากกว่านี้ ทาเคชิไม่พอใจเพื่อนบ้านจึงทำให้อยากไปเอาเรื่อง เขาได้กล่าวว่าเราไม่ได้คุยกันเสียงดังเลยด้วยซ้ำ เราได้บอกเขาว่าไม่เป็นไรเพื่อน เราเพิ่งย้ายมาใหม่ไม่อยากให้เกิดความวุ่นวาย และเราทั้งคู่ก็ไปดื่มกันต่อ เราตื่นขึ้นมาในสภาพเมา และพบว่าเพื่อนกลับไปแล้ว จึงเข้าห้องน้ำก่อนที่จะเข้านอนอีกครั้ง หลังจากที่เราได้ทำธุระเสร็จ เราได้เปิดประตูเข้านอนแต่กลับเจอกับห้องไม้เก่า ซึ่งไม่ใช่ห้องเราแน่นอน เราเจอเข้ากับโทรทัศน์เก่าๆ ที่มีรูปศาลเจ้าญี่ปุ่นอยู่ ยิ่งพยายามออกจากประตูมากเท่าไหร่ ยิ่งปรากฏรูปผู้หญิงเข้าใกล้มากเรื่อยๆ จนเธอได้หายไป ก่อนที่จะพบหญิงสาวตรงหน้า ในขณะที่กำลังหนีและหาทางออกอยู่ ก็ได้พบกับถุงดำ เมื่อวิ่งกลับเข้าไปทางเดิมจึงเจอกับหญิงสาวชุดขาว ที่วิ่งเข้ามาใส่ เราตื่นขึ้นมาอีกครั้งที่ห้องนอน 2 สัปดาห์ต่อมา เราได้กินข้าวกับหัวหน้า หัวหน้าได้กล่าวตักเตือนที่เราแอบหลับบ่อยๆในที่ทำงาน หัวหน้าได้ถามเหตุผลว่าทำไมตอนอยู่บ้านถึงไม่นอน มันทำให้เรารู้ว่าเราฝันถึงเรื่องแปลกๆในทุกๆวัน และได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องข้างๆตลอดเลย เราจึงบอกหัวหน้าไปแบบนั้น หัวหน้าเห็นลูกน้องกำลังลำบาก จึงอยากให้ยืมเงินในการย้ายห้อง หัวหน้าแนะนำให้ลองไปคุยกับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ดูก่อน ถ้ามันไม่มีการแก้ไขอะไรเลย ให้มายืมเงินเขาเลยก็ย้ายออกจากที่นั่นเลย เมื่อเราสังเกตดีๆ เพื่อนบ้านก็ตามเรามาที่นี่ด้วยค่ะ ระหว่างทางกลับบ้าน ทาเคชิเพื่อนของเราได้ทักมาบอกเราว่ามีเรื่องราวของอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่ ว่ามีคนหายไปตั้ง2คน เมื่อ 15 ปีที่แล้วกับปีที่แล้วอีกคน เมื่อเรากลับมาที่พัก เราก็ได้เจอกับรถตู้ เมื่อมาหน้าห้องก็เจอกับเพื่อนบ้าน ยืนจ้องหน้าห้องเราอยู่ เราหิว แต่เปิดตู้เย็นกลับไม่เจออะไรเลย จึงกะว่าจะเดินไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ต เมื่อเดินถึงทางออกหน้าอพาร์ตเมนต์เจอเข้ากับกระถางต้นไม้ที่ตกมาจากด้านบน ทำให้เราเห็นว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ต้องการจะฆ่าเรา เราเดินขึ้นไปจะเข้าไปหาเรื่อง มันกลับเดินเข้าห้องไปซะอย่างนั้น เราเดินมาถึงร้านสะดวกซื้อ แต่กลับเจอรถตู้คันเดียวกันกับที่อพาร์ตเมนต์จอดอยู่ เราเจอเข้ากับชายแว่นดำที่ยืนอยู่หน้าตู้ ATM และเจอกับผู้ชายปัดผมเป๋ เขาได้บอกเราว่าเรากำลังถูกผีเข้าสิง แล้วอยากจะช่วยไล่ผีให้ ขากลับฝนตก รถตู้ได้หายไป เราเจอเข้ากับตำรวจที่วิ่งหนีฝน และวิ่งไปหาอะไรสักอย่างอยู่ค่ะ กลับมาถึงที่พัก เราเจอเข้ากับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ เราตัดสินใจจะเล่าเรื่องเสียงแปลกๆที่ดังมาจากห้อง 204 ในตอนกลางคืนให้เขาฟัง และให้เขาช่วยแก้ปัญหาให้หน่อย เจ้าของบอกว่า ห้องนี้มันไม่มีคนอยู่นะ หากเรากังวลเดี๋ยวเขาเข้าไปดูให้ในวันพรุ่งนี้ก็ได้ เราตื่นขึ้นมาในกลางดึก ข้างนอกมีฝนตก ท้องฟ้าเป็นสีแดง เราออกไปข้างนอกพยายามเปิดห้อง 204 เจอกุญแจด้านล่าง เจอผู้หญิงที่อยู่ในฝัน เดินกลางสายฝน เราเปิดเข้าห้อง 204 และเจอกับคราบสีแดงตรงอ่างอาบน้ำ และเจอถุงดำหลายใบ มีเลื่อย ค้อน เมื่อเรากำลังออกไป ก็ได้ยินเหมือนมีใครสักคนเข้ามาในห้อง จึงเดินเข้าไปแอบในตู้เสื้อผ้าค่ะ หากเราแอบและเปิดตู้ เพื่อนบ้านจะพูดกับเราว่า คิดจริงๆหรอ ว่าจะแอบพ้น แต่ถ้าหากเราแอบที่ตู้ต่อ เราจะได้ตัวเลือกให้โทรหาใครสักคน ถ้าเราเลือกที่จะโทรหาทาเคชิ เขาจะไม่รับสายเรา ถ้าเราเลือกที่จะโทรหาเจ้าของอพาร์ตเมนต์ เขาจะถามเราว่าเราอยู่ที่ไหน โทรหาตำรวจหรือเปล่า เราตอบว่าไม่ได้โทร เขาก็จะบอกว่าเขาจะทำการโทรให้เอง และให้เราออกมาจากห้องนั้นไปหลบในห้องของตัวเอง เราก็จะโดนเพื่อนบ้านจับตัวเราได้ค่ะ ภาพตัดไปที่ห้อง 204 และตอนนี้เราก็จะอยู่กับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ทำให้เรารู้ว่าเจ้าของอพาร์ตเมนต์เป็นคนที่เอาคนมาฆ่า และยัดศพใส่ถุงดำ ซึ่งรายต่อไปเป็นเราที่อยู่ในถุงดำเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราเลือกโทรหาตำรวจ ตำรวจจะมาที่นี่ เราจะต้องวิ่งหนีออกจากด้านหลัง เพราะด้านหน้าเพื่อนบ้านดักประตูเอาไว้ วิ่งจนเจอตำรวจหน้าอพาร์ตเมนต์ เพื่อนบ้านจะเห็นตำรวจแล้วก็จะวิ่งหนีตำรวจไป ตำรวจก็จะวิ่งเข้าตามค่ะ เพื่อนบ้านถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรม ในห้อง 204 พบเลื่อยและศพไม่ระบุชื่อหลายศพ เจ้าของอพาร์ตเมนต์หายตัวไปในคืนนั้นด้วยค่ะ เวลาผ่านไป1 เดือน เราได้ยืมเงินหัวหน้าแล้วก็ย้ายออกทันที เรานัดคุยและกินข้าวกับทาเคชิ และคุยเรื่องเหตุการณ์ในตอนนั้น ระหว่างที่เราคุยกัน สายตาดันไปเห็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ตรงหน้าต่าง จากที่สปอยเกมนี้ไปเราขอวิเคราะห์ตามทฤษฎีของเราเอง ซึ่งมันอาจจะจริงหรือไม่จริงไม่รู้นะคะ เริ่มแรกทำไมค่าเช่าห้องถึงถูกมาก ค่าเช่าอาจจะเป็นรายได้ส่วนหนึ่งที่ไม่เยอะของเจ้าของอพาร์ตเมนต์ เรามองว่าเจ้าของอพาร์ตเมนต์อาจจะทำการค้ามนุษย์ ซึ่งชิ้นส่วนของมนุษย์มีราคาสูง โดยมีคนช่วยที่อยู่ล่างสุดของบ่วงโซ่อาหารนี้ ก็คือเพื่อนบ้านค่ะ เขาจะให้เพื่อนบ้าน 202 สอดส่องลูกบ้าน เราจึงได้ยินเสียงแปลกๆในห้องข้างๆบ่อยๆ พอถึงช่วงที่เขาส่งของ เขาจะเตรียมการฆ่า เช่น หาจังหวะมาทำร้ายเรา เอากระถางต้นไม้มาทุบใส่เรา มายืนสอดส่องเรา เพื่อที่จะหาทางทำร้ายเราในห้องพักค่ะ ตามเราไปในทุกที่ที่หาเจอ จับตาเหยื่อทุกฝีก้าว และการที่จะขนชิ้นส่วนทั้งหมดได้ ขนโดยรถตู้คันนี้ที่ขับออกจากอพาร์ตเมนต์และที่ร้านสะดวกซื้อค่ะ ซึ่งเจ้าของรถตู้น่าจะเป็นชายแว่นตาดำที่อยู่หน้าตู้ ATM เราจะเจอตำรวจอยู่แถวหน้าซูเปอร์ เขาน่าจะสงสัยในละแวกนั้นจึงเข้ามาสืบค่ะ แต่ถ้ายังไม่เกิดเหตุการณ์เขาจะหาผู้ต้องหาไม่ได้ค่ะ มีฉากหนึ่งที่เจ้าของอพาร์ตเมนต์ไม่พอใจกับคำตอบเรา ซึ่งทำให้เห็นสีหน้าของเจ้าของ ว่าอาจจะเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งที่ทำให้ฆ่าคนโดยไม่รู้สึกอะไรค่ะ ผีผู้หญิงที่ปรากฏในฝัน เธออาจจะมาเตือนเราให้ออกจากที่นี่ และพยายามบอกความจริงกับเราในทุกๆวัน ผู้หญิงที่ว่านั้นน่าจะเป็นคนที่หายตัวไปในตอนต้นเรื่อง ในคืนท้องฟ้าสีแดงอาจจะเป็นคืนเดือนดับหรืออะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอปรากฏตัวได้ และบอกให้เราตามหาความจริงที่ห้อง 204 ค่ะ ฉากที่เราคุยกับทาเคชิหลังเหตุการณ์หนีตายของเรา เจ้าของอพาร์ตเมนต์ปรากฏตัวให้เห็นนั้น เขาอาจจะเป็นผีไปแล้วก็ได้ หรือยังไม่ตายอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าเขายังไม่ตายแสดงว่าเขาอาจจะตามล่าเราเพื่อปิดปากเรา ไม่งั้นเรื่องอาจจะสาวมาถึงตัวเจ้าของอพาร์ตเมนต์ได้ค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย